อาล่ะหลังจากที่เราเนี่ยได้กินหมูกระทะตกปลาในชีวิตจริงเขาเรียกว่าทำฟาร์มในชีวิตจริงไปแล้วนะครับผมแล้วก็เข้ามาได้เล่นเกมกันบ้างนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ทำประมาณนี้นะครับผมผมมีอะไรจะแจ้งนะผมเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากชอบดู vlog กันไหมผมเนี่ยได้อัดคลิป vlog ชีวิตประจำวัน Realistic Farm เขาเรียกว่า 1 วันกับชาวไร่ ซึ่งท่านผู้ชมอยากดูกันหรือเปล่าถ้าชอบอยากดู vlog ของผมกันก็คอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์ให้ด้วยนะถ้าอยากดูสักคอมเมนต์หนึ่งอ่ะกูให้เลยจริงๆหลังจากที่เราได้สาธยายสิ่งที่เราต้องการจะทำไปแล้วนะผมตอนนี้ก็มืดค่ำหลังจากที่เราทำฟาร์มทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตื่นเช้ามาในวันถัดไปเพื่อเก็บไข่รดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมอย่าต้นไม้กูบอกว่าพืชผักต้นไม้พ่อที่เรารดน้ำโดยไม่มีแรงเราลงสปาเสร็จปั๊บเราก็มาเก็บในกระป๋องน้ำกระป๊อกข้างทะเลของเรานะผมแล้วเราก็ไปขุดแร่ที่มันไม่น่าจะมีในถ้ำนะมันจะมีอะไรไอ้เหี้ยขุดแร่จีออดไอ้สัสมันไม่มีหลังจากนั้นนะผมเลยลุงเลวี่เมื่อกี้เขาก็บอกว่าเอ้ยมีป้ายประกาศซึ่งเราก็ไปรับไอ้นี่ quest ที่เรียกว่า quest เก็บไข่มาเว้ยซึ่งในเช้าวันใหม่นี้นะผมก็ได้เวลาขายทุกอย่างทิ้งไปแล้วไปซื้อวัวเต็มคอก4ตัวพอซื้อวัวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้ลงเหมืองไปนะผมเพื่อไปเติมหินไงซึ่งกูไม่จำเป็นก็ได้นี่หว่ากูไประเบิดเอาก็ได้ใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็เลยลงไปชั้นนรก ไม่รู้สิมันมีทองเยอะมากอะกูรู้แค่นั้นนะใช่90กว่าๆนะผมหลังจากลงอะไรนู่นนี่เสร็จแล้วผมเราก็ขึ้นมาบนนี้เพื่อจะดูแลฟาร์มของเราให้มันเรียบร้อยก่อนที่เราจะไปทำภารกิจของเรานั่นเองหลังจากเราทำภารกิจเสร็จแล้วเราก็ได้ลงถ้ำไปเพราะเราต้องการ bug meat ผมไปทำเหยื่อล่อปลานั่นเองซึ่งชั้นไหนที่คือชั้นที่20ถึงชั้นที่30นะผมจะมีพวก bug meat ชั้นดีเลยแหละหลังจากได้ bug meat มาครบแล้วแล้วก็มา craft เป็นเหยื่อปลาเพราะว่าเราต้องการเอาไปใส่ในกระป๋องน้ำที่ไม่เคยมีปลาให้กูเลยนะครับผมซึ่งผมก็เข้าใจว่าไอ้แว่นเนี่ยมันกินเหยื่อปลาทำไม <laughs> มันกินเหยื่อปลาเหรอหลังจากนั้นก็ไปที่บ้านมารุผมเพื่อเอาทองเนี่ยไปให้เธอในการบุกรุกที่สวนส่วนตัวของเธอ ใช่ก็มันขึ้นว่าเธอยังไม่สนิทกับมารุพอแต่สนิทเมื่อไหร่ไม่สนิทกูก็เข้าบ้านได้แล้วอะแต่พอเราขายเสร็จเราก็ซื้อเป็นคุณภาพซึ่งจะทำให้สิ่งที่เราปรุงลงไปเนี่ยดีขึ้นนะแต่ว่าเราก็มาทำเขาเรียกว่าฟาร์มข้าวเพราะว่าเอ้ยเราต้องการฟางมาให้พวกสัตว์ด้วยนะผมซึ่งกูจะรดน้ำทำไมนะที่กูไม่ได้ไปซื้อข้าว <laughs> ตื่นขึ้นมานะผมก็ได้เก็บไอ้ของพวกนี้ไปเพราะว่าทำเงินได้ยังไงล่ะทีนี้ผมก็ได้มาเริ่มรดน้ำรางข้าวไล่ข้าวอย่างจริงจังแล้วมีปูมีนาด้วยปะมันมีแบบท่านผู้ชมเคยเห็นไหมที่มันเป็นกระป๋องอะแล้วก็จุกลงไปที่ดินอะแล้วก็เอามือเราล้วงเข้าไปหยิบสิ่งที่เราเห็นเป็นปลาเป็นปูแล้วนะผมโคตรอยากทำเลยอะไปทำใน vlog จริงๆถ้ามีโอกาสนะพอเราพูดสาธยายเสร็จปั๊บเราก็ได้ลงถ้ำ <laughs> สาธยายเรื่องที่มันไม่เกี่ยวข้องเลยเว้ย ลงถ้ำเสร็จเราก็นอนแหละใช่เพราะว่ามีพลังงานไงตื่นขึ้นมาผมก็ได้ดูแลเลี้ยงฟาร์มให้เฮไก่ hey yo what's up chicken man หลังจากนั้นผมก็มาดูแลฟาร์มข้าวของผมนะผมเพราะว่าผมจำเป็นต้องเอาให้สัตว์พวกนี้เนี่ยพวกสัตว์ใช่ผมไม่ได้ทำอะไรผมก็ตกปลาซึ่งตกปลาได้แป๊บเดียวเลยนะไม่ได้ตกนานเลยเว้ยแบบเหมือนตกเพื่อแบบโอเคกูได้ตกสักทีอะไรเงี้ยตกปลาเสร็จแล้วผมก็ได้เข้ามาที่ฟาร์มของผมผมก็ได้ไปตัดต้นไม้ในป่าทึบใกล้ๆหอปราสาทของพ่อมดซึ่งปราสาทพ่อมดแม่งตัวเท่ากูจะเท่ากูแล้วนะกูจะเท่าตัวพ่อมดละ นั่นแหละผมก็ได้ไปตัดไม้ที่แถวเซสปาด้วยเพราะสปาจะไปทำอะไรไม้ไปเรื่อยเพราะว่ามีคูณสองซึ่งเราจะเป็นต้องเอาไปใช้ไงตัดจนพลังงานหมดจนได้เวลาเข้านอนแล้วนอนดีกว่าก่อนที่กูจะไม่มีแรงหลังจากตื่นขึ้นมาตอนเช้าผมก็ได้ตู้เย็นตู้ใหญ่มาแต่ว่ามันวางไม่ได้เพราะว่าเราต้องมีห้องครัวก่อนแต่พอดีเราขี้เกียจอัปเกรดบ้านแล้วแค่นี้ก็พอแล้วสมถะพอเอาความจริงกูว่ากูวางตรงไหนก็ได้บอกว่าตู้เย็นนะชีวิตจริงเลยสิชีวิตจริงเลยสิผู้พัฒนาเกมโธ่ที่เราจบสปาเรียบร้อยแล้วหมดเราก็ไม่ได้เก็บแล้วเก็บหญ้ามันไม่ใช่หญ้ามันคือข้าว อ้าวสวัสดีมารุ อ้าวสวัสดีเป็นไงกันบ้างล่ะผมขอสรุปตอนนี้สั้นๆว่ามันคือตอนที่ มารุเนี่ยให้เรามาช่วยแหละเพราะว่าอะไรเรามีค่าความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นแล้วแล้วก็เข้าบ้านปั๊บมันก็จะมี cutscene ซึ่งผมเพิ่งรู้มันแล้วมันแบบมันดีมากๆเลยเว้ยแต่ผมรักเดียวใจเดียวผมไม่เหมือนคุณกิยูนะที่เปิดฮาเร็มได้แล้วนะแต่ผมไม่ใช่ผมหลังจากที่มารุเดินออกไปแล้วเนี่ยผม เดมิทรีเนี่ยก็มาคุยกับเราว่าฉันเนี่ยไม่อยากให้นายเนี่ยมาขัดขวางอนาคตของมารุนะนายเข้าใจที่ฉันหมายถึงใช่ไหมอะไรประมาณนั้นเหมือนพ่อตาของลูกสาวอะซึ่งโอเคพ่อไม่เป็นไรพ่อผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายผมแค่ต้องการดูแลเขาเฉยๆมันนี่เป็นความคิดของผมจริงๆนะแบบว่าถ้ามีผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมผมก็อยากจะดูแลเฉยๆใช่ผมไม่ได้อยากจะต้องการอะไรแต่ว่าแค่อยากดูแลโอเคสรุป <laughs> เรื่องที่กูพูดแบบไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องเลยเรื่องที่อ่ะสรุปเรื่องก็คือง่ายๆว่าดิมิทรีเนี่ยบอกว่าอย่ามาขวางอนาคตของมารุหมายถึงว่าไม่ให้เราเป็นแฟนกันนั่นแหละเพราะมันพ่อตาหาลูกสาวปั๊บแล้วพอมารุกลับมามารุก็บอกว่าคุยอะไรกันเหรอเราก็จะบอกไว้ว่า พ่อตาบอกว่าไม่ให้พวกเราคบกันเนี่ย <laughs> ฟ้องพ่อฟ้องกูฟ้องเลยจริงๆฟ้องเลยกูมันเจ๋งพอน้องๆหลังจากที่เราคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ได้ทำตามภารกิจสักทีนั่นก็คือการที่เราจะต้องย้ายฟาร์มเว้ยให้มันดูแบบดูดีกว่านี้ใช่เรามาเพื่อย้ายฟาร์มให้มันดูเป็นร่างนิดหน่อยนะเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนนะผมเราก็หลังจากตื่นเช้ามาในวันที่11นะครับผมก็ของที่จำเป็นต้องขายหรือง่ายๆว่าเก็บของไว้เพื่อขายทีเดียวให้จบแล้วฉันก็จะรวยเป็นสักทีมันรู้สึกดีนะแล้วเราก็ไปกดรักไม่รู้ที่มันคืออะไรแค่ไปเยี่ยมเยียนพวกสัตว์เลี้ยงไปดูแลมันเป็นรูปตัวมันอะไรประมาณนี้มันถึงรักเราแต่ในชีวิตจริงไม่ใช่เกมที่ผมการจะให้ใครสักคนรักเรามันไม่ใช่การบังคับแต่เป็นการโน้มน้าวนะครับผมนะครับ จากนั้นนะผมก็ได้ครับเป็นเครื่องผลิตชีสที่ทำจากนมวัวไม่ใช่นมผู้หญิงไม่ใช่โอ้ยขอโทษ <laughs> นมวัวอย่าคิดเยอะหลังจากที่เราไปเก็บกระป๊อกข้างทะเลแล้วนะผมเราก็เอามาเก็บของที่เราต้องขายไว้เพราะว่าเราจะตุนมันไว้หลายๆวันอยู่แล้วผมเราขายทีเดียวจบรับจบรับเจ็บหลังจากนั้นนะผมต้องการ hardwood มากขึ้นเพราะว่าแต่ละวันอ่ะไอ้นี่มันก็จะ spawn hardwood อยู่แล้วเพราะงั้นเราก็โอเคเช้าวันที่12ของฤดูของเอิมนะครับ ผมเนี่ยก็ได้จัดของเล็กๆน้อยๆนะผมแล้วก็เตรียมตัวไปรีดนมวัวใช่เพื่อเอามาทำชีสรีดมันออกมารีดมันออกมา จากนั้นแล้วก็ลงเหมืองนะผมเพราะว่าเหมืองเนี่ยคือเราต้องลองพิชิตดูนะผมจำได้ว่ามี100ชั้นผมเคยได้ยินมาว่ามี100ชั้นนะคนต่อไปตอนนี้ชั้นที่90เท่าไหร่แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน98แล้วชั้นที่99นี้ผมพยายามหาทางออกนะผมเพราะว่าผมไม่รู้ไงว่าทางออกอยู่ไหนซึ่งบอกตรงหายากชิบหายเลยแล้วมันอยู่ใกล้ตัวมากจากที่เราถึงชั้นที่100แล้วนะผมแล้วก็กลับขึ้นมาพร้อมด้วยแบบมันจะเจอ star แล้วจะเพิ่มพลังงานให้เราเว้ยซึ่งผมไม่มี ผมไม่รู้ว่าคลิปนั้นมันหายไปแล้วแล้วผมก็ด้วยเก็บไข่เพื่อมาทำเป็นมายองเนสเอาไปขายถึงราคามันจะน้อยกว่าไข่ใบใหญ่แต่มันก็ขายทีเดียวคุ้มกว่านะสำหรับผมเหมาอะรับเหมาอะ ตอนนี้ผมก็ได้จัดเก็บของทั้งหมดแล้วนะผมให้มันดูมีระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น หรือไม่ก็กำลังจัดอยู่ หลังจากเราแช่สปาเสร็จแล้วเราก็ได้ลงไปเหมืองต่ออีกรอบเพราะว่าเราต้องการ bug meat ใช่ขาดแคลนมากๆ bug meat เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อแมลงใช่มันขาดแคลนมันเอาไปทำเหยื่อล่อปลาได้ซึ่งดีมากๆถึงกูจะไม่เคยได้ปลาจากตะกร้อนั่นเลยก็ตามเถอะ หลังจากที่เราได้ bug meat มาพอใจแล้วเราก็ได้เวลา craft มันให้เต็มคราบเลยนะผมเพราะฉะนั้นเราก็ไปนอนแล้วตื่นขึ้นมาในวันที่14นี้ผมก็ทำกิจวัตรประจำวันก็คือการรดน้ำต้นไม้แล้วก็ดูแลสัตว์เลี้ยงฟาร์มของผมนั่นเองพอดูแฟนดูแลสัตว์เลี้ยงฟาร์มผมก็ไปเปิด Geode เรียกว่าเป็นกาชาใน Stardew Valley แล้วกันนะซึ่งแร่ที่กูได้มานั้นไม่เคยซ้ำกันเลยแต่เอาไปใช้ใน Communication ได้ Communicaty ดิ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่มียาพอที่จะให้มันแล้วฟางมันคือฟางฉันมาหามารู้จังจ้ามารู้จังเนี่ยนั่งรอเลยเมื่อเราไปหามารู้จังไปคุยเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเผาแร่แล้วกันแร่ที่เราต้องการก็คือแร่อะไรสักอย่างที่เผาเมื่อกี้ท่านผู้ชมก็ไปดูได้นะแล้วเหล็กใช่แร่เหล็กเพราะฉะนั้นขี้เกียจรอเหล็กเผาเสร็จเราก็ไปเก็บ สิ่งอยู่ในกระป๋องน้ำเราใส่ไว้ที่เป็นขยะแล้วก็รีไซเคิลนะผมตอนนี้เราสามารถสร้างคอกม้าได้แล้วนะผมแล้วก็ไปเก็บ hardwood ต่อเพราะว่าอะไรกูใช้ hardwood กับคอกม้าหมดแล้วมันใช้ hardwood ต้อง100 อันเลยนะมึงแล้วกูได้ใช้ม้าไหมไม่ <laughs> ซึ่งตอนนี้โอเคเราก็ได้เวลาไถไปหมดแล้วก็นอนวันที่14นี้คือขึ้นมาวันที่12นั้นน้ำผึ้งพร้อมเก็บเรียบร้อยผมเก็บข้าวโพดด้วยแล้วก็เก็บของทุกๆอย่างไปรีดนมวัวนะผมทักทายแม่วัวแม่สีเรือนดีตอนนี้เราก็ได้ปลูกต้นไม้ที่ใหม่ของเขาเรียกว่าฟาร์มต้นไม้ที่ใหม่ไม่งั้นเราอยู่ตรงนั้นมันดูเกะกะนะทีนี้ก็ได้เวลาลงชั้นที่101แล้วนะผมรุ่นที่101 104เอเรเยเกอร์มึงไปไททันได้ไงเนี่ยจากนั้นเราก็ลงเหมืองไปเรื่อยจนถึงชั้นที่เท่าไหร่ไม่บอกแล้วกันไอคนที่รู้ก็รู้แหละสะใจกูด้วยแหละว่ากูไม่รู้อ่ะแต่ผมก็พยายามลงไปเรื่อยจนถึงชั้นที่115แล้วผมเพราะว่าหลังจากนั้นผมก็กลับเพราะอะไรเลือดไม่พอแล้วก็เวลาเริ่มหมดแล้วนะครับ นอนโอ้โหว้าว skill up ด้วย level up ตื่นขึ้นมาทักทายแม่ไก่โอ้แม่ไก่นกขนทองแม่สีเรือนไปแล้วไงนะ Star Drop ฉันต้องการ Star Drop นะผมตอนนี้เป็นงานStardew Fair ผมเป็นเทศกาลของเมืองผมซึ่งเป็นการพนันด้วยซึ่งกูพนันได้แบบเชี่ยมากครับเอ้าเขียวเขียวเขียวเยี่ยมนี่มันโชคดีจริงๆกูจะเสียประมาณ100กันก็เลยโชคดีประมาณนั้นซึ่งกิจกรรมที่เราดูแล้วมีความสบายและง่ายดายสุดคือกิจกรรมตกปลานั่นเองนะผมทำไมวิลลี่มี2คนวะ <laughs> เดี๋ยวทำไมวิลลี่มี2คนวะกิจกรรมตกปลาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราได้ดาวคะแนนเนี่ยเยอะมากๆนะผมซึ่งทำให้เราสามารถซื้อทั้ง Star Drop Scarecrow Rare ได้แล้วก็เป็นหมวกใช่ผมซื้อ3อย่างนี้ไปหลังจากจบงานแล้วผมก็ได้ของที่ต้องการมาซึ่งผมบอกตรงนั้นมันโง่มากเลย Scarecrow เนี่ยคือมึงทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยกูนึกว่ามันจะเรืองแสงเว้ยมันไม่เรืองแสงเว้ยเหมือนเจียวเรืองแสงอ่ะฉันต้องการแบบเจียวเรืองแสงแต่มันไม่เรืองแสงโถ่เอ้ยเซ็งนอนดีกว่าเช้าวันนี้นะผมก็ได้ไปรับสิ่งที่เรียกว่าบล็อกน้ำเรียบร้อยซึ่งเป็นอะไรที่ถูกใจผมมากมันลดแบบ9ช่องเลยสักทีไม่ใช่ยาวๆไอ้เชี่ยกูต้องการแบบ9ช่องใช่แบบนี้แหละสกอยเดสกาเดิมไป <laughs> ปกติไม่ค่อยสอนบทภาษาญี่ปุ่นนะผมพยายามอยู่ จากนั้นเราก็ได้เข้าป่าไปเข้าป่าไปทำอะไรเหรอไปหาสาวไม่ใช่ฉันไม่ใช่ทาซานสักหน่อยฉันไปต้นไม้ต่างหากล่ะเพราะว่าเรามีเอฟเฟกต์ที่เรียกว่า passive ไม้คูณ2อยู่ 20% ก็ตามเถอะจากนั้นผมก็ได้เริ่มที่จะทำ community ก็คือศูนย์ชุมชนนั่นเองซึ่งผมทำได้ลำบากใจมากแบบเหนื่อยมากแต่ผมก็ทำมันได้ดีผมแล้วผมก็สามารถเปิดที่นู่นที่นี่ที่นั่นได้เรียบร้อยผมแต่ว่าซ่อมสะพานผมทำไม่ได้นะแต่พวกตู้เซฟพวก เตาเผาอะไรพวกนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วไอห้องที่ปลดล็อกเงินด้วยเงินกูแทบหมดตัวอะไรอีกเวน bundle complete bundle complete นี่ปลดล็อกตรงนี้นี่ตรงนี้ด้วยนะผมซึ่งผมก็ไม่รู้กูเอาผลไม้หน้าหนาวมาจากไหนนะจริงๆทีนี้ก็ใส่เข้าไปผมนี่ bundle เงินแดกตังกูเยอะมากดูสิเป็นลมยังต้องไปนอนเลยขึ้นมาผมเก็บน้ำผึ้งได้แล้วนี่ทำ bundle ตรงนี้ bundle ตรงนี้ง่ายมากจริงๆง่ายง่ายง่ายบอกตรงว่าง่ายมากคืออะไรวะผมส่วนแร่ธาตุนี่ผมก็โง่มากผมก็เห็นอยู่ว่าไอ้ ruby มันก็อยู่ในตัวได้กูจะวิ่งกลับไปทำไมวิ่งกลับไปนะเว้ยผมตัดให้ท่านผู้ชมดูผมวิ่งกลับไปจากนั้นนะผมตอนนี้เงินตัวไส้แห้งแล้วผมเป็นชายกระลอมกระลอผมก็ต้องเก็บของเพื่อเอาเงินผมคืนนะผมไม่งั้นผมจะเป็นชายไส้แห้งผมก็จะไม่ต้องขายไปตอนนี้ผมได้เงิน 20,000 กว่าแล้วแต่กลัวตรงๆมันหมดไปกับไอ้ bundle 20,000 กว่าบาทใช่หมดไปยับเลยนั่นไปแล้วใส่ bundle แทบตายนี่แล้วเพิ่งจะได้ทำฟาร์มอีกรอบโอ้ยตายเถอะนี่มันเกมอะไรเนี่ยทำฟาร์มแล้วเกมเสียตังค์วะไอ้เวรแล้วก็ไปรับ pickaxe ที่เราโอ้โหเต็มเป็น pickaxe อะไรแล้ววะไม่รู้อะไม่ได้ดูเลยทองใช่ pickaxe ทอง golden pickaxe แล้วตอนนี้ก็ได้ลงไปถ้ำของเพื่อนเราต้องการแร่เหล็กเพิ่มแต่ความจริงก็ไม่จำเป็นต้องลงก็ได้แต่เราก็ตามการ bug meat อยู่ดีเราก็ต้องลงอีกรอบโถจากนั้นก็ได้ของมามากมายนะผมความจริงเราต้องไปขายแต่เราค้าไประเบิดแทนระเบิดตุ้มว้าดูสินี่มันรางนี่นะเราจะไม่ต้องซ่อมมันเพราะเขาเอาของมาให้เรายังไงล่ะตื่นขึ้นมานะผมก็ได้เก็บพวกของในกระป๋องน้ำพวกนี้ไป ใส่ใน bottle crab นะผมซึ่งโอเคผมพอทำได้อยู่แต่ผมขาดหอยผมเป็นคนไม่ติดหอยไงผมก็เลยไม่ค่อยมีหอยเท่าไหร่จากนั้นผมได้ไปตกปลาเพราะว่าอะไรมันมี bundle ปลาด้วยนะผมซึ่งกว่าผมจะรู้วิธีการทำมันเนี่ยก็ล่อไปยันท้ายคลิปแล้วนี่ก็ท้ายคลิปแล้วนะเพื่อนเอาง่ายๆกูโง่ตั้งนานแล้ว <laughs> คือเราสามารถไปเปิดวิกิพีเดียของ Stardew ได้เว้ยแต่กูไม่เปิดกูเพิ่งรู้ว่าเอ้ยปลาแต่ละตัวมันหาในหน้าเดียวกันไม่ได้เพื่อนมันต้องไปหาแต่ละหน้าแล้วหาแต่ละท้องที่ด้วยใช่ครับผมเพิ่งรู้ผมก็โง่ตกอยู่ในทะเลตั้งนานเพราะผมคิดว่าทะเลเนี่ยคือศูนย์รวมแห่งปลาแต่มันก็ไม่ออกอยู่ดีมันอยู่ข้างน้ำข้างแม่น้ำ ตอนนี้เราก็ได้เวลารดต้นไม้แล้วเก็บเชอร์รี่ไปเรียบร้อยแล้วขอเรียกเชอร์รี่นะมันเรียกอะไรนะสตรอเบอรี่มัน ยากนะผมตอนนี้ก็มหากรรมการล่าปลาชั้นดีเพราะอะไรเราต้องการปลาไปให้ community นะผมขอบคุณคุณกิยูมากนะผมที่แนะนำคอนเทนต์สมัยใหม่เข้ามานะผมก่อนที่ผมจะไม่รู้ตัวนะครับตอนนี้ผมนั้นก็ โอเคแม่วัวแม่สีเรือนแม่สีนวลสิแม่สีนวลไม่ใช่กับช้างหรือเปล่าหรือควายวัวนี่แหละสกุลแม่สีนวลเนี่ยจะไม่ enjoy เท่าไหร่นะผมก็ไม่เป็นไรแล้วก็มาเก็บของในกระป๋องเรา แล้วก็เอาไปวางแถวทะเลใหม่เพราะอะไรผมรู้สึกว่าทะเลเนี่ยมันให้ของได้ดีกว่า จากนั้นผมก็ได้ไปล่ามหากรรมการตกปลาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมต้องการปลาไปให้ communication community มันเรียกไงว่า community ซึ่งทำไมมึงไม่จำ คือเอาง่ายๆว่ามันเนี่ย คือตอนนี้ผมยังไม่รู้ไงครับว่า เราสามารถไปนั่งดู spoil ได้นะในเว็บ ซึ่งทำไมกูไม่ไปดู อ้าวฮึดจ้าฮึดอ้าวเร็วมนุษย์มันสาวให้ของเรามาแล้วต้องซ่อมให้มันเฮ้ยจ้าเฮ้ยเอาเร็วพวกผีหม้อเอ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยเหนื่อยจริงแล้วขึ้นมานี้นะผมก็ได้ไปที่ community แล้วอุ้ยกูจำได้แล้ว community มึงอย่าลืมอีกนะไอ้สัตว์ผมเนี่ยได้เอาปลาไปสังเวยให้กับไอ้พวกจูนิโมนะผมซึ่งโอเคผมก็ทำได้เรื่อยๆนะครับคือตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าแม่งมันมีซี่ spoil ในการแบบเอ้ยไปตกตรง ริมน้ำไปตกตรงตรงนี้นั่นนะแต่กูก็ไม่รู้จริงๆแหละนั้นนะครับผมก็ได้ไปลองของก็คือการไปทะเลทรายนั่นเองนะผมซึ่งผมก็ไม่ค่อยเจออะไรเท่าไหร่ผมก็ไม่ต้องการอะไรมากมายด้วยซ้ำไปส่วนนั้นโอเคผมไม่เจออะไรผมก็กลับมานอนแล้วกันเลยขึ้นมาแล้วผมก็เจอพร้อมมหาศาลที่เห็นสีม่วงกลายเป็นสีทองนะผมก็คือเงินใช่เห็นผลไม้เป็นเงินนะกูนั่นสุดยอดจริงแล้วจากนั้นผมก็ได้รดน้ำต้นไม้ให้มันครบรอบครบสักทีแล้วผมก็ไปให้ฟางข้าวกับพวกสัตว์เพราะว่าอะไรผมแม่งถางไอ้หญ้าที่ต้องขึ้นทิ้งหมดแล้วไงผมก็เลยต้องเริ่มใหม่จากนั้นผมก็ได้ไปที่ community นะผมในการที่ผมต้องไปสำรวจดูว่าเอ้ยผมสามารถใส่อะไรเข้าไปได้บ้างซึ่งมันก็จะมีพวกผลผลิตจากสัตว์อะไรพวกนี้ซึ่งผมทำได้แต่ที่เหลือผมก็ทำไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเลยฤดูแล้วมันเลยหน้ามาแล้วด้วยใช่หลังจากนั้นก็เดินเลียบชายฝั่งไปนะผมก็ไปตองตกปลาดูที่แบบว่าริมทะเลตรงนี้นะผมด้วยความที่กูไม่รู้เลยเลยผมก็โอเคมาลองดูแล้วกันสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดีน่าเศร้าจังเลยก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยไปตรงที่บ่อน้ำบ้างตกจนค่ำมืดตรงบ่อน้ำนั้นเพราะว่ากูจะไปไหนด้วยไรเงี้ย <laughs> แล้วตกไปเรื่อยสุดท้ายก็ไม่ได้สเตอร์เจียนผมต้องการสเตอร์เจียนเว้ยแต่ผมไม่รู้ว่าเอ้ยมันได้ตรงหน้าที่แล้วนะหน้าร้อนถึงจะได้สเตอร์เจียนหรือไม่ก็ winter ถึงจะได้สเตอร์เจียนกูก็โอเคกูควายจริงๆนะเนี่ยเราทีนี้เวลาเข้านอนแล้วเราก็ level up นะครับผมก็เราจะเลือกเป็นให้มีราคาปลาเพิ่มขึ้นแล้วกันเพราะสมบัติไม่ต้องการใช่ผมไม่ต้องการสมบัติตื่นมาผมก็รดน้ำต้นไม้เหมือนเดิมนะผมแล้วก็ไปเยี่ยมพวกไก่ด้วยเพราะพวกไก่นี่มันออกไข่ให้เรายังไงหรอครับถ้าไม่มีไข่ก็จะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมน่ารักมันน่ารักแล้วผมก็ไปลงเหมืองในชั้นที่105ถึง120ต่อนะผมจนผมรู้ความจริงว่ามันตันที่120ตันเสร็จสักทีซึ่งข้างล่างนั้นก็ได้กุญแจผีมาด้วยนอกจากที่เราได้กุญแจผีไปเรียบร้อยเราก็ขึ้นมาทำอะไรปกติเหมือนเดิมเลยมันกูไม่เคยไป fight มาเหมือนแบบว่าโอ้ฉันบาดเจ็บจังเลยแต่ฉันกลับไปทำงานเหมือนเดิมได้นะ What the fuck จากนั้นผมก็ไปล่าปลาเหมือนเดิมนะผมซึ่งตอนนี้ช่วงนี้ผมก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยมันต้องไปล่าปลามาใช้ยังไงใช่ทำไมวันนี้ก็วันพรุ่งนี้ถึงกูจะรู้อะสักอย่างนี่แหละจากนั้นผมก็เอาปลาทั้งหมดมาขายเพราะว่าอะไรเราไม่สามารถเอาไปใส่ใน community ได้ไงผมก็เลยโอเคในเมื่อใส่ไม่ได้ก็ไปขายหมดเลยแล้วกันโอ้ยทิ้งไปเลยหนูจากนั้นตอนนี้ผมก็เริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยเราสามารถไปตกปลาทะเลทรายได้ที่ทะเลทรายมึงก็รู้อยู่แล้วแหละว่าปลาทะเลทรายตกที่ทะเลทรายแต่ว่าปลาตัวอื่นด้วยไงซึ่งผมก็ได้มันมาครับผมนี่เรียบร้อยได้กล่องมาด้วยฉะนั้นมหากรรมการล่าปลาก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งกูกว่าจะตื่น6 โมงเช้าปั๊บกูได้มาอย่างรวดเร็วเลยไอ้ red snapper นั่นพวกนั้นกูรอตั้งนานกูใช้เวลาแป๊บเดียวก็โอเคไปทำจิตใจให้สงบในการซื้อแพะมาด้วยนะซื้อแพะซื้อวัวน่าจะซื้อแพะนะถ้าจำไม่ผิดใช่จากนั้นผมก็ได้เวลาเอ้ยแพะจริงด้วยนี่มันแพะนี่หว่าแพะรับบาปอยากกินนมแพะจังเลยแต่อยากกินนมสาวมากกว่ากระเทศติดเหลืองหน่อยสัตว์พูดเงี้ยจากนั้นผมก็ได้มหากรรมการล่าปลาอยู่นะผมหาปลาไหลนานมากๆนะผมต้องการ eel แปลว่าปลาไหลนะผมซึ่งมันไม่มาให้ผมสักทีผมหาแทบตาย eel จะโอเคตอนนี้มันก็มาให้ผมสักทีผมหัวเราะอยู่นานมากนะมันไม่ให้ผมเสียนั่นแหละถ้าผม ไม่หายเครื่องแคมผมก็ไปนอนไม่หลับสักทีอ่ะจากนั้นผมก็ได้ตื่นเช้ามาทำกิจวัตรประจำเหมือนเดิมผมดูเสียงผมดีเฮียแล้วอ่อนใจมากผมก็ไปหามารู้ด้วยกันให้เพชรกับเธอนะเพชรกันเย็ดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษขอโทษหลังจากที่เราได้กำลังใจจากคนที่รักแล้วเราก็ได้เวลาลงเหมืองที่เราไม่เคยลงป้ามันไปลงเหมืองที่ทะเลทรายมันทำให้ผมนั้นยากลำบากลำบากชิบหายเลยเฮ้ยโคตรโหดเลยสัตว์จริงๆมันเล่นยากมากจากนั้นผมก็ได้ไปลงเหมืองที่มันเป็นสะพานอ่ะผมก็ได้เคียวงูที่งานเทศกาลนั้นไม่ต้อนรับเราเราก็ได้ไปหน้าบ้านมารู้แต่ว่า ทำอะไรที่มันโง่นิดนึงเอาหน้าถ้าเป็นเรื่องจริงพ่อตาด่ายับเลยไอ้เหี้ย จากนั้นนะผมก็ได้เตรียมคุณเห็นไหมนั่นคือเพชรใช่ผมเตรียมเพชรไปให้มาหรือเพราะว่าผมชอบเธอมากๆนะผม หลงรักเลยแหละจริงกูจะบ้าคลั่งไคล้เธอแล้วฉะนั้นมารุก็ดีใจมากๆเลยความสัมพันธ์ของเรานั้นได้เพิ่มขึ้นไปอีกระดับแล้วตอนนี้ผมกับมารุนั้นเป็นสาวหัวใจแล้วนะผมตอนนี้ฉะนั้นผมก็ไม่รู้จะทำอะไรกูก็นอนแล้วกันไอ้เหี้ยตัวนี้ไม่ให้เปิดให้กูด้วยสัตว์ไปนอนดีกว่า